โอ้เว้ย หายากตายมันแต่ว่า สายก็ได้ยังกระดอกเว้ยห้วย กราบสวัสดีครับ พี่น้องสุขุทุกคนมื้อนี้มาเฮ็ดคือเก่าแหละครับ แต่ว่าบ่ได้ปาดฟ้าครับมื้อนี้มาเอาสายอะลามลงครับบาดนี้ อุปกรณ์เฮาก็คือมี หน้าไฟหม้อแบตบ้านเฮานะครับ ยากพี่น้องเอ้ยลำบากเบิ่งหูอุ้ยจะอิหยังมากมายให้กระดอกกระเดีย นะ เบิ่งเลยครับนี่ครับนี่ปองมันครับเบิ่งหูครับหูน้อยๆตัวหูหมดนี่ มึงเนี่ย ผมต้องหาแนวแง่ให้พี่น้องคันบ่หาแนวแง่ก็บ่ได้นะครับ มาเบิ่งกันเลยครับว่าผมสิเฮ็ดได้บ่นี่หน้าไฟ อยู่เทิงแผ่นฝ้านะมันมืดครับพี่น้องต้องใส่ไฟแยงนะครับ แย่อยู่ผมงานนี่โอ้อยากบอกอยู่ครับพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งกันเลยครับเดี๋ยวผมไปเอาอุปกรณ์ก่อนพี่น้อง มีหน้าไฟแล้วต้องมีสลิงไหมพี่น้อง เบิ่งบางนี่ครับเบิ่งบางนี่หมู่ผมนี่ นอน คุ้มมาเลยเบิ่งมาเนี่ยหนาครับได้เปิดโค้มยามันได้พี่น้อง เบิ่งเอาเหรอครับต้องได้เปิดโค้มยาได้พี่น้องเอ้ย ฮะคันบ่มีไฟก็เอาโทรศัพท์แหละครับเปิดกล้องถ่ายแฟลชเอาเลยครับ ลำบากอยู่ได้พี่น้องเบิ่งหมู่ผมนะครับโอ้ทรมานครับแต่ละคน ไปก่อนพี่น้อง ผมไปหาแนวเฮ็ดก่อนเดี๋ยวเขาสิให้ผม นี่นะครับระบบคนดูมันก็ลำบากจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เนี่ยต้องได้ใส่ลวดเด้พี่น้อง มาสั่นก็ตายโคโลคันบ่มีลวดครับ ผู้ใดที่เขาว่าบางคลิปนี้ก็ ขอให้มีความสุข เด้อครับให้ร่ำร่ำรวยๆมันมานาเงินหาคำ ปลอดภัยจากโควิดนะครับเบิ่งน้องชายครับ
ทำงานทำงาน
ยืนครับใส่ความคิดนะครับน้องชายก็ได้มันเฮ็ดยากไรก็ได้ นี่แหละครับนี่แหละครับผู้กวนผมกับเบิ่งเนี่ยหน้าไฟ สลิง เอาไว้แต่แง่ หูน้อยๆจักสิแง่แบบใดนะพี่น้อง จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ก็เฮ็ดงานครับยามคืนก็นอนดึกเฮ็ด YouTube ไปจอบ บ้านครับส่วนมากคันคุณยายเสื้อเขามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ ให้ได้ฮู้ไว้แล้วครับว่าข่อยไปจอบเจ้าอยู่ยาย เบิ่งครับพี่น้องครับเบิ่งปองนี่ผมสิแง่เบิ่งเห็นบ่ฮู้หน่อยครับนี่ ทรมานครับเพื่อสิเอาสายมันลงมาได้นะพี่น้อง ลำบากอยู่เด้ผมมา อีกเนาะ เจ้าบ้าน แง่เข้าไปพี่น้องแง่เข้าไป บาดนี้ก็ลงมาก่อน บาดนี้ก็สิมาเอานี่ครับบาดนี้นี่ ปองโค้มครับนี่โค้มโค้มครับโค้มต้องเอาไฟยัดเข้าไปในซองโค้มเพื่อสิซองเบิ่ง ขออนุญาตแบบนึงนะ โอ้ไฟหิมายังครับพี่น้องขออภัยนะครับ ที่บอกวงมัน ปล่อยครับ นี่เจอแล้วครับพี่น้อง นั่นเดี๋ยวมันครับอันสีสมๆมันอันมีเฟกกันฟ้าสีสมๆมันครับอยู่ไฟเห็นครับ พอมันแล้วพอมันแล้ว บาดนี้ตัวแง่ครับบาดนี้ แง่ลงมา โอ้ แง่ผู้สาวไกลๆโอ้ยหยอกพี่น้องหยอกโอ้เลยไม่ซื้อครับโอ้เลยไม่ซื้อ ขอโทษด้วยครับ ได้ป่ะ โอ้ย แกมึงเอ้ย ขอโทษขออภัยด้วยครับบอกมวนพี่น้องเอ้ย ใจให้อะไรอย่างนี้ เฮ็ดยากครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอารถหูหน่อยๆต้องได้ใส่ครีมครับผุนเข้าไปอีกให้หูมันใหญ่กว่าเก่าครับ ต้องแง่ให้มันรวมๆนะพี่น้อง เห็นบ่วะนั่นดิเฟกมันครับพี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวผมไปเด็ดงานมันบัด เอาไว้แบบนี้คนเดียวฮักแท้แล้วบ่ได้ขีดหัว เออ ผงฝ่าเข้าตา อู้พี่น้องเอ้ยลำบากครับแต่ผมก็สู้บ่ถอยเด้เรื่องเฮ็ดงาน ผมแบบผู้นึงเป็นคนที่สู้งานบ่ถอยโลด เฮ็ดบ่ได้ผมบ่เซาพร้อม เจอแล้วพี่น้องได้แล้วพี่น้อง มันจำเป็นได้ครับบาดนี้มันเอาลงบ่ได้คันดึงลงฟ้าเขาสิมุน ก็คือว่าก็ต้อง ดึงครับพี่น้อง นี่นะเนาะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดยากอยู่เด้ บีบแห้งกับว่าไรพี่น้องมันอันนี้แบบว่าจังไดล่ะ มีฟ้าเขาสิช่วยสาย10 บาท สิออกมาบ่ ไปถามแน่ เว้าแม่นผู้เดียวเดี๋ยวผมก็ได้ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย คันเว้าบ่ม่วนคำใดที่ผิดพลาดโดยทางวาจาก็ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง ทางเดียวมันก็ใจให้ครับ แต่ผมก็เข้าใจอยู่ เข้าตา ตายแล้ว ได้แล้วพี่น้อง มันออกมาแล้ว มันออกมาแล้วพี่น้อง มันออกมาแล้ว นี่ครับ นี่ครับ มันออกมาแล้วครับพี่น้องเอ้ย สายตัวนี้เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ คันเป็นภาษาไทยเขาก็สิว่าแจ้งเหตุฉุกเฉินเพลิงไหม้ หรือเรียกง่ายๆ ก็คือระบบอะลาร์มครับ พอเวลามีไฟไหม้ ตัวนี้จะเป็นตัวจับควัน จับกลิ่น ดมกลิ่นดมควัน เพลิงไหม้ครับ อยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง นี่แหละครับ ระบบอะลาร์มครับ เขาเอิ้นแบบอีละ แบบลาวๆ ครับ ไฟอะลาร์ม บาดนี้ก็ว่าสิไปเฮ็ดงานนะครับ ผมสิไปตั้งใจเฮ็ดงานนะพี่น้อง อันนี้ก็ถ่ายให้เบิ่งซื่อเนาะครับเนาะ ผิดพลาดประการใด คำเว้าคำจาใดที่ผมเว้าแบบบ่ม่วนบ่สุภาพ ผมก็ขอโทษขออภัยเด้อครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับพี่น้อง